สระบุรีเริ่มเดินทางกลับ ถนนมิตรภาพพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพมหานคร รถเริ่มมีมากตำรวจทางหลวงเปิดทางพิเศษสองเส้นทางเร่งระบายรถ ที่จังหวัดสระบุรีบรรยากาศการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร หลังประชาชนบางรายเดินทางกลับก่อน กลัวรถจะติดหนักที่เส้นทางถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพมหานครช่วงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีหลักกิโลเมตรที่สามสิบหกซึ่งเป็นรอยต่อจากการลงเนินเขากลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมามวลรถที่ประชาชน เดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครก่อนส่งผลให้มีรถเพิ่มปริมาณมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง รถทำความเร็วได้ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะสลับหยุดนิ่งในบางช่วงวิ่งลงเนินเขาจันทร์และเนินลงเขาวัดขับบอนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงหินกองและตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีพร้อมแขวงทางหลวงสระบุรีได้มีการเริ่มวางกรวยเปิดเส้นทางพิเศษเพื่อให้รถขาเข้ากรุงเทพมหานครวิ่งทำความเร็วได้โดยมีการเปิดเส้นทางพิเศษจากหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม จากเขตอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเข้ามาถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบเจ็ด อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ส่วนเส้นทางพหลโยธินขามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครนั้นเส้นทางดังกล่าวจะเป็นเส้นทางที่รวมมวลรถมาจากถนนมิตรภาพสายอีสานและพหลโยธินจากสายลพบุรีและเพชรบุรีรถจะมารวมกันเป็นจำนวนมากเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงหินกองสระบุรีเตรียมการเปิดรองรับทางพิเศษไว้หากมีรถจำนวนมากจะเปิดเป็นทางพิเศษแปดเลนจากหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบเก้า เขตอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีไปจดเข้ากรุงเทพมหานครที่กิโลเมตร เจ็ดสิบสี่ อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปในขณะเดียวกันรถที่วิ่งมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อมาสระบุรีทางตำรวจทางหลวงหินกองสระบุรีก็จะบังคับให้รถวิ่งเส้นทางคู่ขนานอย่างเดียว News ยี่สิบสี่ สมพงษ์ ปานรุ่งภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน